อัตปอมีอปตาปะเฮอ
เอากล้อง
I ain't showing my face today.
โชว์จ้ะ
จำปอมีนะปะตะเฮอ
I'm a pimpy boy. Pimpy dog. Okay, I'm gonna continue opening songs. Huh?
อยู่ในทุกช่วง เวลา อยู่ในทุกครั้ง ที่เธอ เหงาใจ
อันนี้ไลฟ์ยังอ่ะ
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ติดลิขสิทธิ์
I don't care. I don't care. ไม่ไป Molecule ไม่ติดหรอก My man Posty got it. Come on, bands, pick up, picking up. Okay, I'm fine. I'm okay.
ให้เขาเตะก่อนดีครับ เออ
Hello, it's me. พี่ดีบอกว่าอย่าเพิ่งตื่นตัวนะครับ ตื่นเต้นตื่นตัวกันนะครับ เพราะว่าอันนี้แค่ครึ่งทาง
ยังไม่ถึงครึ่งเลยวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
ถูกปะ
23อ๋อครึ่งทางโอเค ยังไม่ถึงครึ่งทางจริง
ยังไม่ถึงครึ่งทาง
พรุ่งนี้คือครึ่งทาง เอ้ยคำอะไร
เขามาเราพูดไง
ร้องเพลงแบบหลบลิขสิทธิ์ เธอพุทธเธอ เธอ
เป็นไงครับ ขอถามเขาได้ไหมว่ารูปเบลอไหม เออเออรูปที่โพสต์ไปเบลอไหมครับ มัน is it blurry?
น่าจะพอไอจีแต่คิดว่านะมันเบลอร์ไหมครับทุกคน
ไม่รู้เหมือนกันครับ
แบบไทยของ thiotutor ก็เบลอร์ของเตอร์กับไทโอที่ลงก็เบลอร์เหมือนกัน สิ่งใหม่นี่ดูฮอตมาก
ร้อนแล้ว
เย็นนะครับถ่ายในโรงแรมอะไร เย็นเย็นไม่ร้อนขนาดนั้น
So funny, bro.
มีช่วงร้อนอยู่แต่บอกยังบอกไม่ได้ไง
โอ้ย
ตึงตึง
เออร้อนจริง
ปล่อยมาแต่ละรูปรูปแม่จะเป็นลม ลมจะเป็นแม่
พวนพวนพวน
แม่จะเป็นลม มมจะเป็นแร่
อุ้ยโคตรเก่ง
ไอจีมันไม่รองรับครับอ้าวเหรอเพราะอะไรครับเพราะอะไรครับ
ทำไมอ่ะ
ทำไมถึงไม่รองรับเหรอ
รองรับไปอะไรรองรับอะไรรองรับการเบลอ
ไม่รู้ไม่ accept สักอย่าง
เออไม่รู้อ่ะไม่เข้าใจอ่ะ
ตั้งหน้าตั้งตารอวันที่28แล้ว นะครับพี่ชอบสีแดง กูชอบไมแมน
<laughs> เริ่มเป็นไอทุกวันเลยนะ
เผื่อมันแดงดำคือจึ้งสุดๆครับ รูปโคตรเท่อันตรายเลยครับพี่ไทโอ
ขอบคุณมากครับ thank you.
มันเบอร์ว่ารักแถบอ๋อตึงๆนะ
อะไรนะเบอร์พ่ออะไรนะ
เบอร์ว่ารักแถบ
เบอร์ว่ารักแถบแล้วมันเกี่ยวกับไอจีตรงไหน
พวน
ปวด
แกผัวได้เหรอ
เพอว่ารักแถบ
แบบว่า
อ๋อ แปลว่า love you
กินข้าวครับกินน้ำก่อนถึง 28
เท่ดีว่ะคิดได้ไงเนี่ย
พี่สาวเป็นลมทั้งแถบ อาจจะนะ เพราะตึงๆนะ
เออ stop
เจอกันวันอังคารครับวันอังคารมีอะไรครับอ๋อ วันอังคารมีงานใช่ครับเจอกันครับ
Oh yeah, 25th freshie.
ดูโตขึ้นมากดูโตขึ้นมาก็ค่ะ
อืม
ฮอตไม่ไหว ดูโตขึ้นมาก็ค่ะ อยากเห็นหน้าคุณโอจังเลย
ไม่คุณอะไรเซ็ตใหม่เท่เลยนะ
โอ้เซตใหม่เท่ดี Can I see?
อ่ะ ไม่อยู่กับคนถ่าย
I want to see it again. Do you have it right now?
อยู่ในโทรศัพท์
Oh, yeah, what's up? ได้ครับห้าวิ
spoil ท่าเต้นหนึ่งท่า
ไม่มีท่าเต้นเพลงนี้มีท่าเต้นด้วยเหรอ
เฮ้ยอะไรร่วง
Oh
เพลงนี้ไม่มีท่าเต้นครับ รออัลบั้มค่ะพี่ดีม
มีแต่ dance performance
ก็ thiotutor สามเพลงเลยที่เหลือก็เป็นพี่ดีม
ตึง
10เพลง
อัลบั้มทุกคนอยากให้มีกี่เพลงครับ แบบอัลบั้มหนึ่งอยากให้มีกี่เพลงครับ
เห็นรูปแล้วแบบมือใครอ่ะ ลองเดาดูทุกคนคิดว่ามือใครอ่ะ มือพี่ดีมหรือเปล่าเหมือนอยู่นะ
ไม่เหมือนนะ เหมือนอยู่เหมือนอยู่เหมือนอยู่อ่า
ขนมที่เตอร์ให้อร่อยที่สุดเขาเตอร์ให้ขนมอะไรไปครับ
นมชีสชีสนมชมชีส ว่าขนมนั้นปะ
เตอร์ลืม <coughs> ไม่มีเท่ากับมีไม่มีจริงครับ ฟังทุกเพลงร้องได้ทุกเพลงแล้วหนึ่งอัลบั้มมีสัก5เพลงได้ไหมมินิอัลบั้มก่อน
Five songs, okay.
อัลบั้มละ30เพลงไปเลยค่ะเอาให้คุ้ม
Oh, okay, three songs.
1,000เพลงไปเลยค่ะ
1,000 songs.
แต่กินข้าวอย่าจะกินแล้วครับเรียนหนักไปครับช่วงนี้ ตอนนี้ปิดเทอมอยู่ครับเพื่อนๆสอบกลางภาคไปแล้วแต่ว่า
ห้าเพลงก็น่าจะดี
ยังไม่ได้สอบ แล้วสีผมสีอะไร สีผมครับ
สีผมอะไรผมเสียครับ
spoil ได้ไหมว่าเพลงใหม่เป็นเพลงช้าหรือเพลงเร็วครับ เพลงเชล
ว้าว
ได้จำ รหัสทวิตได้แล้วเหรอลูกนะครับ
slow and fast ปะ slash ปะ slash slash
สลัดเหรอ
slash
สลัส
แบบ fast กับ slow บวกกัน
เพลงสลัส
เฮ้ย
เป็นเพลงสลัส
ไม่รู้นะถ้ามันเป็นคำอะไรแบบแปลกๆก็ขอโทษด้วยครับ
จากรูป spoil ที่พี่ว่าน่าจะเป็นรถแห่ไม่ได้นะน้อง
เปลี่ยนจากเชือกเป็นผ้าสามสีเนี่ย
<laughs> โอ้ยพอมันเกิดพี่สาวนะครับ20แล้วสุขสันต์วันเกิดนะครับพี่ พี่ พี่มิ้น น่าจะใช่ครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับอายุ20แล้วก็ โตมาอีก1 ปีแล้วสู้ๆกับการทำงานทุกอย่างครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ในทุกเรื่องครับ
Wow, man, that's a pretty good wish. ก็ happy birthday to you นะครับ Wish you the best in every day and thank you for always yeah, being there for us พี่มิน because I do see you. I'll be 20 years old.
เราอาจจะปิดตาเต้นรถแห่ หรือเปล่าคะเตอร์ใช่ครับคือจริงๆแล้วผ้าไม่ใช่สีแดงคือจริงๆผ้ามันผ้าสามสีแต่ว่ามาย้อมสีเป็นสีแดงเอา เพลงนี้ produce 100%อีกไหมครับยังมี Executive เช่น ไม่ใช่ครับ Executive เป็นพี่เติร์ดครับผม
Executive producer พี่เติร์ดมาช่วยแบบมันแบบนำแล้วก็แบบให้ input พี่เติร์ดมา
ใช่ใช่
แล้วก็ด้วยกัน
เราทำ challenge เพลงใหม่อยู่นะ
ก็ not 100%
เราไม่ไหวแล้ว วันที่28จะมีเล่นแท็กไหม ไม่รู้ครับ
น่าจะมีนะครับ
น่าจะมีครับ ทำงานกับพี่เตอร์เป็นไงบ้างครับดีครับสนุกมากพี่เตอร์ใจดีมาก
Yes.
แล้วก็เก่งมากเลย
เขาก็แบบ implement like new things ให้เรา แบบมันจะเป็นแบบ มีท่อนหนึ่งที่แบบเฮ้ย เออพอ เดี๋ยวทุกคนค่อยฟังแล้วกันครับ
<laughs> เกือบแล้ว แล้วลองเพลงให้ฟังหน่อยเออ
หยุดเลยหยุดถามไอจะร้องจริงนะ ชอบ ไอจะร้องจริงๆแล้วเตยต้องหยุดพูดออกมา
เด็กพวกนี้ไม่มีหลุด spoil กันเลยนะแน่นอนครับ
ที่ผมเป่ามาไม่ถูกสนุนนะครับไม่ต้องทุกคนไม่ต้องตื่นเต้น เราไป University ไหนต่อนะ Do you remember จำได้ไหม
สงขลานครินทร์หาดใหญ่ปะ
สงขลานครินทร์หาดใหญ่
อยู่พูด
Hi sorry boy โอ้ยออกกล้องก็ได้ Hello everyone. โทษนะครับผมแปลกนิดนึงครับ ขอเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ
เลือกอ่านคอมเมนต์ห้าคอมเมนต์ได้ปะ
ได้เอาดิ Hello Hello ครับ How you guys doing? Yeah.
โอ้โหไปแต่คำง่าย
แค่เป่าปากก็เพราะอะ Thank you. Hello. เธออยู่นานแล้วก่อนครับ คิดถึงจัง Miss you too, dog. <laughs> เมื่อไหร่จะได้เจอ เป็นงานที่แบบได้เจอจริงๆครับ งานที่แบบสามารถทุกคนสามารถเข้าได้
ไม่รู้
Yeah, bro. ผมไม่อันตรายนะครับ
ๆไปไหม
อยากให้มากระบี่ I wanna go to my hometown.
ไปกัน
Okay, oh, okay.
1 นาที
Ready? See you guys ครับ Hope you guys have a good day today. แล้วก็ขอบคุณครับ
ฝาก relationship ด้วยนะครับ
ขอบคุณที่ตั้งตารอ ตั้งตารอ คอย โอเค 3, 2, 1, peace out. I think this is how you do it. End video. Bye bye. See you.